ดีใจนะ
ขอให้เจริญ ไม่เคยชีวิตเกิดมาไม่เคยเลย
เหรอดีใจนะยาย
ดีใจ
อ๋อวันนี้ปีใหม่ดีใจนะ
ขอบคุณมากค่ะ
อืม
ไม่เคยมีใครซื้อให้เลยในชีวิต
เหรอ
เนี่ยตั้งแต่เกิดมาแล้วยันหกสิบนี่แล้วไม่เคย
เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กดติดตามช่อง ช่วยกดติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดสั่นกระดิ่ง จะได้แจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆเข้ามาค่ะ
อ่ายายอยู่ไหม เอาไหนออกมาหน่อยสิ อ่าอ่า อ่า นั่งนั่งหน่อยนั่งหน่อยนั่งหน่อย เอาเอาเอาเก้าอี้มา เอาเก้าอี้มานี้ อ่าเจริญพร
จ้า
อ่า
ไปไหนไม่ไหวเลยแล้วก็เนี่ยหากินก็ยังไม่ได้เลย
แล้ว
จ้า
แล้วแล้ววันนี้มีตังค์ป่ะคราวที่แล้วมามีตังค์เก้าบาทวันนี้มีตังค์เท่าไหร่
วันนี้มีอยู่เมื่อลูกสะใภ้ให้ไว้ไปไปซื้อหมูหมดแล้ว
อ๋อ
ซื้อหมูมาให้หลานกินหมด
แล้ว
ไม่เคยกินเลยหมูมา
ของ ของที่ให้ไว้ยังอยู่ไหม
ไม่มีแล้วก็หมด
หมดแล้วนะ
เกลี้ยงเลยปลากระป๋องก็หมด
อ๋อ
อ่ามาม่าก็หมดแล้ว
อืม
มีเขามาให้แพ็คนึงก็เหลืออีกสี่ห้าห่อได้
อืม ก็ อันนี้ก็เป็น คุณป้าท่านหนึ่งแล้วกันนะ
จ้า
คุณป้าท่านหนึ่งซึ่งอาตมาเคยมาช่วยไว้เมื่อตอนน้ำท่วมใช่ไหมอ่า
จ้า จ้า
คุณป้ามีโรคอะไรบ้างนะ
โรคไทรอยด์ แล้วก็มาเป็นเหนื่อยแล้วเนี่ยแล้วก็โควิด
ไทรอยด์ เป็นเหนื่อยนะ เดินมาเดินลำบากแล้วซึ่งคุณยายเนี่ยเลี้ยงหลานกี่คน
สามคนค่ะ
เลี้ยงหลานสามคนใช่ไหมอ่าแล้วก็ลูกก็ไปคนละที่คนละทางต้อง
จ้า จ้า
ลูกอ่าทิ้งหลานไว้ให้เลี้ยง
จ้า
อ่าต้อง
ทิ้งหลานให้เลี้ยงแล้วก็บางทีเขาก็มามั่งไม่มามั่ง
อืม
อย่างเงี้ยเราก็
จ้ะ อืม
ยังคิดถึงพระอาจารย์อยู่ตลอดเวลา
ทำไมอ่ะคิดถึงทำไม
นะ
คิดถึงทำไม
ก็ นึกถึงตอนที่มาช่วยฉันแล้วก็ก็ยังช่วยคิดว่าเออยังพอให้ลูกให้หลานได้กินมั่ง
ทำไม นะ
ตอนเนี้ย
อ๋อถ้า
ได้พระอาจารย์เนี่ยยังคิดถึงอยู่
อ๋
<laughs> ยังคิดถึงอยู่ตลอดเวลา
อ อืม
ก็
วัน วันนี้วันอะไรเนี่ยรู้ไหมวันนี้วันนี้วันอะไร วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้ ที่อะไรที่ที่หนึ่งว่า
<laughs> ไม่ได้
จำ
วันวันนี้วันที่หนึ่งใช่ไหม
จำ จำไม่ได้เลย
อ่า อะไรอ่าไม่ได้
จ้ะ
อะไรไม่ได้ปีใหม่กับเขาบ้างเลยไง
โถไม่มีเงินมีทองพระอาจารย์
ฮะ ไม่มีเงินมีทองอ้าวเขา
ไม่
เขาฉลองฉลองปีมงปีใหม่มาเนี่ยเขาจะกินอาหารจับฉลองฉลากกันของของของขวัญกันอะไรเนี่ย
ไม่มีเลยฉันไม่มีเลยจะไปทำบุญให้พ่อให้แม่ยัง ตังยังไม่พอ
นี่ นี่วันที่หนึ่งใช่ไหม
จ้าวันนี้วันที่หนึ่ง
เออวันวันที่หนึ่งเนี่ยวันนี้วันนี้อาตมาเนี่ย
ค่ะ
มาหาคุณป้านะ
จ้า
คุณป้าเนี่ย เคยได้ของขวัญอะไรบ้างไหม ในชีวิตเนี่ยเคยเคยเคยจับฉลากไหม
ไม่ ไม่เคยเลยในชีวิตตั้งแต่เกิดมาไม่เคยจับฉลากกับใครเลย
ไม่เคย ไม่เคยเลยใช่ไหม
ไม่
ไม่เป็นไรเอาของขวัญมา นี่ยายวันนี้มาจับของขวัญนะ
ขอบคุณมาก
เอาวางไว้วางไว้
ค่ะ
เอาวางไว้วางเรียงเรียงไว้เรียงเรียงไว้ข้างหน้าไว้เรียงเข้าไว้อ่าเรียงให้ดี เรียงแยกแยกก็ได้ไม่เป็นไรเรียงแยกไว้ นะอ่า นะ เนี่ยยาย
ค่ะ
มีของขวัญอยู่หกกล่อง
ค่ะ
นะ ในกล่องเนี่ย จะมีเงินอยู่ อยากได้เงินไหม
อยากได้ค่ะ
อ่า แต่ว่าไม่รู้ว่ายายจะได้เท่าไหร่นะ
จ้ะ
อ่าอยากจับของขวัญไหม
อยาก
ฮะ
ไม่เคยจับเลยไม่เคยเลย
ไม่เคยเลยนะ อ่า
เกิดมาในชีวิตไม่เคยจับเลย
อ่าไม่เคยจับอาจับซะ
เอาเอากี่ใบคะ
อ่า ใบเดียวเดียวใบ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 เดียวเอาลองแกะดูสิ แกะเองเลย
ไม่รู้
อ่าได้เลขอะไรอ่านดิเลขอะไร เลขอะไร
ไม่เป็นอ่านไม่เป็น
เอาเลขอะไรอ่านอ่านหน่อยอ่านหน่อย
เลขสี่ครับ
อ่าเลขสี่กล่องนี้กล่องนี้อ่ากล่องนี้นี่
เลขสี่ เบอร์นี้
อ่าหยิบหยิบมาหยิบมา
อ่ายายเบอร์นี้
อ่าเอาเอาเก็บก่อนเก็บเก็บเก็บเนี่ยไปเก็บไป
อ่าได้เบอร์สี่
อ่าเก็บเก็บไป
อ่า
อ่ายายได้เบอร์สี่นะเอาแกะสิ แกะเลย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 
แกะดูแกะดูในนั้น
เดี๋ยวก่อนเลยแกะเลยยายแกะเลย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  ในชีวิตไม่เคยจับของขวัญเลยนะ
ไม่เคยเลย
ไม่เคยเลยนะ
ไม่เคยมีจัดกับใครเลยวันเกิดยังไม่เคยจัดเลย
อ่า อ๋ออันนี้ครั้งแรกเลยใช่ไหมเนี่ย
เนี่ย เนี่ยครั้งแรกที่มีบุญวาสนาที่ได้จำ
อ่ามีบุญวาสนานะ
ใช่จำอะไรพระอาจารย์
อ่าดูดิ
สองอะไร
หยิบดิได้อะไร อ่านดิได้ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ล่ะเลขอะไร
สอง
สอง
สองศูนย์ศูนย์ศูนย์
รวมกันเป็นอะไร สอง
สองร้อยเหรอ
สองพัน
เออ
สองพัน
เท่าไหร่
สองพัน
สองพันนะโชว์หน่อยสองพันเนี่ย
ไม่ใช่สองร้อยสองพัน
นี่ยายได้สองพันนะ
จ้า
อ่าได้ได้สองพันนะโอ้โหโชคดีเนี่ย
ต้องสิ
เนี่ย
แต่ไว้ให้หลานกิน
เนี่ยมูลค่าสูงสุดเลยนะสองพันเนี่ยที่เนี่ยที่ที่ที่จับก่อนเนี่ยสองพันนะ
เนี่ยเหรอ หนู
น่าโชคดีเนี่ยได้สองพันเพราะว่ามันมีสองพันมีพันห้ามีหนึ่งพันแล้วก็มีห้าร้อย
เหรอขอบพระคุณมาก
อ่าอ่าอ่าเอาตังมาสองพัน
โอ้
นี่ยายจับได้สองพันนะ
โอ้ได้เบอร์สี่ซะด้วยนะ
เออได้เบอร์สิได้สองพันเลยนะ
ค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะ
อ่าดีใจไหมยาย
ดีใจค่ะโอ้ขอบคุณมาก
อ่าเอาไปนะ อ่าแล้วแล้วปีใหม่มาเอาของมาอ่าฉันมีของมาให้ปีใหม่ด้วยนะ
ขอบคุณมาก
อ่า อ่ารับเหยียบนี้ก่อนไม่เจ้าอย่าเพิ่งกลับเหยียบก่อน
อ่า
อ่าแล้วก็มีนี่ด้วยขนมขนมเอาให้เด็กนะ
ค่ะ
อ่าขนมปีใหม่นะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็กับข้าว
ค่ะโอ้
อ่ามีมีมีกับข้าวด้วยยาย อ่า
โห
พอแล้วเย็นนี้กับข้าวดีนะ
นี่ เมื่อไม่มีอะไรกินหรอกเมื่อเช้าเขาให้สับปะรดมาก็ผัดเขาซื้อไข่
อ๋อไม่มีไม่มีอะไรกิน
ไม่มีกุ้งอยู่สักนิดนึงก็ไปช้อนมาไง
อ๋อไปช้อนกุ้งเล็กๆมานะ
ใช่แล้วก็มาผัด
แล้วเอาผัดกับสับปะรด
ผัดกับหวานผัดหวานให้หลานกินแล้วก็
อ๋อไม่มีอะไร
ต้มก็ต้มให้หลานกิน
อ๋อ เดี๋ยวตอนนี้มีตังค์แล้ว
นี่มีตังค์แล้วโชคดีมากเลยเจ้าพระคุณเลย
ดีไหมปีใหม่นี้โชคดีไหม
ดีดีใจเลย
ดีใจไหมยาย
ขอ
อ่ะดีใจนะ
ขอให้เจริญ ไม่เคยชีวิตเกิดมาไม่เคยเลย
เหรอดีใจนะยาย
ดีใจ
อ๋อวันนี้ปีใหม่ดีใจนะ
ขอบคุณมากค่ะ
อืม
ไม่เคยมีใครซื้อให้เลยในชีวิต
เหรอ
เนี่ยตั้งแต่เกิดมาแล้วยันหกสิบนี่แล้วไม่เคย
อืมเอาละเดี๋ยวอาตมาไปก่อนนะยายนะอ่าเจริญ
ค่ะขอบคุณขอให้โชคดีขอให้อยู่เย็นเป็นสุขกันนะทุกคนทุกคนขอบพระคุณมากค่ะ
อ่าจ้า จ้าจ้าจ้า